สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการทำคลิปดวงความรักนะคะ วันนี้เป็นดวงความรักคนโสดค่ะ คนโสดประจำเดือนเมษายนนะคะ เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วนะคะ ชาวราศีพฤษภก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนนะคะ อันนี้อาจารย์หน่อยแน่ก็แบ่งตามแบบไทยนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีพฤษภสามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะคะ ช่องของอาจารย์ก็ใช้โหราศาสตร์ไทยเข้ามาดูร่วมด้วยนะคะต้องมาลุ้นกันนะคะ ขอพลังงานความรักนะคะ ทั้งหมด 3 ใบนะคะ ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมดนะคะ มาลุ้นกันพลังงานความรักที่ขึ้นมานะคะ 3 ไม้เท้าค่ะ ขอดูซิมีอะไรอีก Hermit <laughs> มีบางคนโสดนานหรือเปล่าเนี่ย โสดนานเป็นฤาษีไปแล้วนะคะ ถือศีลนะคะ <laughs> ถือพรหมจรรย์นะคะ โสดนานเลยนะคะ ตรงนี้ ลุ้นอีกหนึ่งใบ ราชาดาบนะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับตอนนี้จริงจังกับชีวิตมากๆนะคะ จริงจังทำอะไรก็อยากจะให้ประสบความสำเร็จนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความเป็นตัวของตัวเอง มีความเป็นผู้นำนะคะ อาจจะเอาแต่ใจหรือว่ามีอีโก้สูงไว้บ้างนะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่แบบรักใครก็รักจริงนะคะ อยากปกป้องอยากดูแลเขา แต่ว่าอาจจะมีอารมณ์แบบหึงหวงหรืออะไรตรงนี้นะคะ รักใครแบบชอบแบบเหมือนบางทีเราก็แบบอยากเป็นเจ้าของเขาอะนะคะ อยากให้เขาแบบรักเรามองแต่เราคนเดียวนะคะ อาจจะขี้หึงนิดนึงก็ได้นะคะ ตรงนี้ มาลุ้นกันนะคะว่าความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนเมษายนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาช้าแต่ก็มานะ <laughs> คนโสด อ้าว คนโสดเจอ High Priestess ก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะคะว่า High Priestess ตรงนี้จะหมายถึงอะไรอย่างไรนะคะ มาลุ้นกันดีกว่านะคะ Tower อาจจะเป็นอดีตของคุณหรือเปล่าคะ ไพ่อาจจะย้อนอดีตให้ดูก็ได้นะคะ ว่าทำไมคุณถึงโสด ทำไมคุณถึงมาเป็นพระฤาษี <laughs> มาบางคนแบบปฏิบัติธรรมนะ ผิดหวังในเรื่องของความรักมาก็ได้นะคะ โอ้โห The <laughs> Moon ค่ะ มาเต็มที่เลยนะคะ แสดงว่าความรักครั้งเก่าของคุณเนี่ยจบกันมาแบบเจ็บๆนะ ตรงนี้นะคะ High Priestess นะคะ The Moon แล้วก็ Tower โอ้โห นะ Tower ใบเดียวก็แรงแล้วนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะ ตรงนี้ 8ถ้วย ไม่ไหวจะทนนะ ต้องเดินออกมา <laughs> ต้องเดินออกมาจากความรักนะคะ อยู่แล้วมันไม่โอเคนะ 8ถ้วยเดินออกมาเองเลยนะคะ ราชาเหรียญนะคะ มาลุ้นกันต่อ 1เหรียญค่ะ 7เหรียญนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะว่าจะยังไง 7ถ้วย 6ถ้วย <laughs> เหมือนเขากลับมาง้อคุณยังไงก็ไม่รู้นะคะ ตรงนี้ มาลุ้นกันต่อนะคะ ดูซิว่าจะยังไง <laughs> เหมือนมีพลังงานคนเก่ากลับมานะคะ 9ไม้เท้า ราชินีถ้วยนะคะ มาลุ้นกันนะคะ ตรงนี้เดี๋ยว น่าจะต้องเปิดไพ่เพิ่มนะคะ ตรงนี้มันยัง เคลียร์ให้จบไม่ได้นะคะ เหมือนไพ่ย้อนอดีตให้ดูนะคะ เนี่ย ณ วันนี้นะคะ ถามว่าคุณเป็นราชาดาบนะคะ คุณผ่านความรักอะไรที่มันเจ็บปวดมานะคะ เนี่ย ไพ่ของ Hermit ไพ่ของฤาษีนะคะ กับสามไม้เท้านะคะ คุณ move on นะคะ มาจากความรักอะไรที่มันอาจจะไม่ค่อยดีต่อใจของคุณสักเท่าไหร่นะคะ move on มาอย่างเจ็บๆเหมือนกันนะคะ คุณพยายามใช้เขาเรียกว่า หลักของศาสนาหลักธรรมหรืออะไรบางอย่างนะคะ การเป็น Hermit ตรงนี้นะคะ ช่วงที่คุณเยียวยาจิตใจตนเอง คุณอาจจะไปปฏิบัติธรรมนะคะ เข้าไปในสายของจิตวิญญาณหรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ กว่าที่คุณจะ move on กลับมายืนอยู่นะคะ กลับมาสร้างอนาคตสร้างอะไรของตัวคุณเองได้นะคะ กว่าคุณจะทำใจได้นะคะ เนี่ย ความรักที่คุณเจอมาดูสิ เป็น High Priestess นะคะ บางคนอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ ว่าตกไปอยู่ในวังวนของรักซ้อน เหมือนกับคนนั้นอาจจะเข้ามาหลอกคุณว่าเขาโสดเขาไม่มีใคร แล้วก็คุณต้องแบบตกกระไดพลอยโจรกับการไปเป็นรักซ้อนตรงนั้นนะคะ เนี่ยพอคุณรู้เรื่อง The Tower เกิดขึ้นนะคะ ว่าเป็นรักซ้อน คุณก็แบบ เหมือนกับเสียอกเสียใจมากๆนะคะ ดูสิ The Moon น่ะ นะคะ ไม่คิดว่าเขาจะทำกับคุณแบบนี้ได้นะคะ เขาคนนี้นะคะตอนนั้นเขาเป็นอัศวินเหรียญนะคะคนที่ดูดีคนที่แบบว่าเก่งในเรื่องของการหาเงินนะแต่ว่าจริงๆเหมือนกับว่าเขาอาจจะมีความที่แบบ ค่อนข้างแบบเห็นแก่ตัวหรือว่าเห็นแก่เรื่องของผลประโยชน์นิดนึงนะคะเขาอาจจะมีติดพันอะไรในตัวคุณที่เขารู้สึกว่าคุณมีสิ่งดีๆอะไรให้เขามีผลประโยชน์อะไรให้เขาหรือเปล่านะคะในการที่เขาเข้ามาตรงนั้นนะคะ แล้วพอคุณรู้สึกอย่างนี้นะคะคุณก็เลยเดินออกมาจากความรักในครั้งนั้นนะคะเหมือนกับไม่จริงใจด้วยเข้ามาหลอกเราด้วยแถมมีคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของเขาอยู่แล้วด้วยคุณก็เลยเดินออกมาจากความรักตรงนั้นนะคะแต่เหมือนกับว่าเขาอะไม่ยอมปล่อยคุณนะเขาย้อนกลับมาอีกดูสิ ราชาเหรียญนะคะหรืออัศวินเหรียญคนนั้นนะคะเขาย้อนกลับมาแล้วเขาพยายามที่จะมางอนง้อขอคืนดีนะคะ1เหรียญบางทีออกแนวสายเปย์ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้ออะไรให้พยายามพาไปกินนู่นกินนี่นะคะเหมือน พยายามให้คุณเนี่ยกลับมาเห็นใจกลับมารักเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ7เหรียญกลับมามีความฝันร่วมกันกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ย เหมือนกับว่าในตอนท้ายที่สุดนะ เหมือนตอนแรกที่เขาอาจจะเข้ามาเล่นๆอะไรกับคุณแต่เขากลับมารักคุณจริงๆนะคะ6ถ้วยอ่ะพอคุณเดินออกมาจากความรักครั้งนี้แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากเสียคุณไปเขาก็เลยกลับมาง้อคุณนะคะ6ถ้วยตรงนี้นะคะการกลับมาของรักครั้งเก่าแต่สำหรับคุณเองนะคะคุณรู้สึกว่าเนี่ยก้าวไม้เท้ามันเจ็บแล้วอะมันเจ็บแล้วคุณก็เยียวยาตัวเองได้แล้วนะคะคุณไม่อยากที่จะกลับไปคิดมากไปกังวลไปเป็นความเป็นราชินีถ้วยอะนะคะอ่อนไหว เสียอกเสียใจกับเรื่องความรักนะคะบางคนแบบนอนร้องไห้บางคนแบบรู้สึกแย่ๆมานะคะอาจจะต้องไป ถึงขนาดใส่ชุดขาวไป บวชชีพราหมณ์ไป <laughs> นุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมกันมาแล้วก็ได้นะคุณรู้สึกว่ามันยังไม่โอเคนะกับตรงนี้นะคะอ่ะก้าวไม้เท้าคุณยังตั้งกำแพงคุณยังไม่อยากคืนดีกับเขาเดี๋ยวต้องมาลุ้นต่อนะคะว่าจะยังไง แล้วจะยังไงคะขอบทสรุปกับความรักครั้งนี้หน่อยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ เจ็บมาแล้วก็เข็ดเนาะเราก็มีบทเรียนเราก็ไม่อยากกลับเข้าไปอีกตรงนี้กลัวที่มันจะต้องกลับไปเจ็บอีก อัศวินถ้วยนะคะ ลุ้นกันต่อ <laughs> ความรักคนโสดแต่ทำไมมันดูโหดร้ายจังเลยนะคะเจอมาเจ็บๆด้วย8ดาบ เขาก็ยังไม่ยอมแพ้นะดูสิ เนี่ยเขาพยายามใช้ความอ่อนโยนความโรแมนติกนะคะซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่มาให้เอาอกเอาใจใส่มาขอโทษขอโพยมาให้คำสัญญานะคะเนี่ย แต่ว่าคุณก็ยังไม่ได้ให้ความหวังอะไรกับเขานะคะ8ดาบนะแต่เขาก็ยังไม่หยุดพยายามไม่หยุดตื้อนะคะตรงนี้ มาลุ้นกันต่อนะคะ1ไม้เท้าก็อยากกลับมาขอคืนดีกับคุณนะคะดูซิว่าคุณจะทำยังไง Death and Rebirth โอ้โห คุณให้อภัยเขาด้วยนะคะ นะ จบนะคะ จบเพื่อกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ เนี่ย หนึ่งไม้เท้า กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่นะคะ คุณใจอ่อนนะ เหมือนกับว่า เหมือนเขามาแสดงความจริงใจ เขาพยายามแบบตื้อ เขาพยายามงอนง้อจนคุณใจอ่อนนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ หนึ่งถ้วย คุณกลับไปตกหลุมรักเขาอีกจนได้นะคะ คุณแพ้ทางเขานะ คุณแพ้ทางคนคนนี้จริงๆ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ยังไงต่อ ยังไงต่อ 10 ดาบนะคะ กลับไปรักคนที่เคยจบไปแล้วนะ นะ มาลุ้นกันต่อนะคะ กลับไปตกหลุมรักเขาอีกครั้งหนึ่งนะ โอ๊ยตายแล้ว The Sun หล่นลงมาด้วยนะคะ เหมือนกับว่าความรักครั้งนี้นะคะ มันเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ Death and Rebirth จริงๆนะคะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่จริงๆเนี่ย จบไปแล้วก็ทำให้คุณตกหลุมรักเขาใหม่ได้นะ เนี่ยคุณตัดจบกับเขาไปแล้วนะคะ 10 ดาบ แต่เขาเก่งมากนะคะ ดูสิ เขามาในสายของสายอ่อนโยน สายอ่อนหวาน สายเอาอกเอาใจ สายรู้ใจ สายแคร์ความรู้สึก สายให้คำมั่นสัญญานะคะ จนคุณต้องใจอ่อนกลับไปเริ่มต้นใหม่กับเขา ตกหลุมรักเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าคราวนี้มันดูมันเป็นความรักที่เป็นไปได้ มันมีพลังของ The Sun เข้ามานะคะ เรื่องราวอะไรในอดีตที่เขาอาจจะทำตัวไม่ดี หรือว่าดูแบบว่าเหมือนค่อนข้างเห็นแก่ตัว หรือว่าอะไรตรงนี้นะคะ เหมือนกับตอนนี้เขารู้แล้วล่ะว่าคุณคือคนที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขานะคะ เขาเลยกลับมาปรับตัวดี แล้วก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ แล้วก็อยากที่จะลงเอยมั่นหมายแต่งงานกับคุณนะคะ เป็นพลังงานของ The Sun นะคะ โอเคนะคะ ไม่ต้องเปิดไพ่อะไรแล้วนะคะ เนี่ย ความเป็น Hermit ความมีมองหาอนาคตนะคะ คุณได้เจอ The Sun นะคะ แต่อาจจะเป็นรักครั้งเก่าของคุณนะคะ ตรงนี้นะ แต่อาจจะมีส่วนน้อยนะคะ ที่เป็นรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะ ที่อาจจะมีเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะไม่สามารถตรงได้ 100% นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นก่อนนะคะว่าตรงนี้เขาเป็นชาวลัคนาราศีอะไรเกิดวันไหนนะคะ มาดูซิคู่กรณีของคุณนะคะ คนที่เกิดธาตุน้ำค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ ธาตุน้ำมาก่อนเลยนะคะ <laughs> ขอดูต่อ ชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ธาตุไฟค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร แคปริคอนค่ะ ธาตุดินนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูค่ะ Sagittarius นะคะ อุ้ย ชาวลัคนาธาตุน้ำซ้ำนะคะ กรกฎ เอาใหม่นะคะตรงนี้ ธาตุไฟมาครบแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ อันนี้ต่างคนต่างมานะคะ ชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ธาตุลมนะคะ Aquarius ลุ้นกันต่อนะคะว่าจะยังไง ธาตุดินมาครบเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร ชาวลัคนาราศีกัน และชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ พฤษภกับพฤษภด้วยกันก็ได้ นะคะ ธาตุดินก็มาแรงนะคะ มาลุ้นกันต่อค่ะ ดินน้ำไฟนะคะ ธาตุดินนะคะ ชาวลัคนาราศีกันนะคะ ซ้ำนะ คนที่เกิดวันวันวันอยู่ไหนหมด คนที่เกิดชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ธาตุลมค่ะ เจมินาย คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ธาตุลมมาครบเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมเมถุนแล้วก็ตุลนะคะ ซ้ำนะคะอันนี้ ธาตุไฟซ้ำ คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ วีนัส โอเคนะคะ ถ้าไม่มีไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นได้ทุกธาตุนะคะ ทุกวันเกิดทุกราศีนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าตรงนี้จะเป็นยังไง Romance Feeling นะคะ คุณยังมีความรู้สึกที่มันแบบ มีความเสน่หาต่อกัน มีความรู้สึกโรแมนติกต่อกันอยู่นะคะ เนี่ย มันยังตัดกันไม่ขาดอ่ะ ก็เลยต้องกลับไปรักกันอยู่ดีนะคะ ตรงนี้กลับมามันต่อกันติดอ่ะนะคะ ลุ้นกันต่อนะคะ Religious factor นะคะ หรือว่าตรงเนี้ยที่คุณต้องเลิกลากันไปมันอาจจะมีปัจจัยอื่นๆนะคะ เช่นความแตกต่างในเรื่องของศาสนาเชื้อชาติ อายุหรืออะไรตรงเนี้ยนะคะ ทำให้มันอาจเป็นอุปสรรคในความรักนะคะ แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้เหมือนกับว่าเขากลับมาเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ หรือหาทางออกได้แล้ว Unrequited love นะคะ เนี่ยในครั้งล่าสุดที่กลับมานะ เขาเหมือนกับว่าขอแค่ความรักก็พอไม่ได้ต้องการไม่ได้เรียกร้องอะไรอีกแล้วนะคะ กลับมาดูเป็นคนดี Hierophant ขึ้นมานะคะ เมื่อสักครู่นี้ Children โอ้ยอยากมาสร้างครอบครัวมามีลูกนะคะ มีความสัมพันธ์ที่แบบว่าเป็นครอบครัวที่มั่นคงพลังของ The Sun นะคะ นะ เหมือนเขากลับมาคราวนี้เขาดูดีมากๆนะคะ ชุดไหนชุดนี้อีกนะคะ ชุดสีสันสดใส ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ Decide คุณต้องเลือก คุณต้องตัดสินใจนะคะ คุณจะเป็นผู้เลือกนะคะ คราวนี้ที่เขากลับมา คุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะ อยู่ที่ตัวคุณนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะคะ It's time to rise แต่ว่าความรักครั้งนี้ดูสิพลังของ The Sun นะคะ ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเลยนะคะ พลังของ The Sun นะคะ มันทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยกำลังจะได้ไปต่อนะ อะไรที่เคยผิดพลาดเป็นบทเรียนกันมาเนี่ย มันจะได้กลับมาเรียนรู้กันใหม่มาเข้าใจกัน แล้วก็ช่วยกันสร้างครอบครัวของคุณให้ประสบความสำเร็จ มีทั้งชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองนะคะ มีความพร้อมหน้าพร้อมตา มีลูกด้วยนะคะ Children ตรงนี้ โอ้โห เป็นครอบครัวอบอุ่นเลยนะคะ ครอบครัวอบอุ่นสมบูรณ์แบบนะคะ ในแบบของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ไพ่ขึ้นมาดีงามมากๆ มาลุ้นกันต่อนะคะ ว้าด หล่นเอง Fire Try <laughs> เจอทางออกความสำเร็จที่ดีงามนะคะ ในที่สุดเนี่ย เขาก็กลับมาเป็นคนดีของคุณนะคะ ทำให้ความรักของคุณครั้งนี้ได้ไปต่อกันอย่างสดใสอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นทางออกที่ดีมากๆนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะ อะไรเอ่ย Stop comparing นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบความรักของคุณกับใครนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยสิ่งที่คุณมีอยู่นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณอยู่แล้วนะคะ หรือว่าไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตัวคุณเองกับใครนะคะ คุณก็มีดีในแบบของคุณ คนอื่นก็มีดีในแบบของเขานะคะ ทำใจให้สบาย ใครวิพากษ์วิจารณ์อะไรเนี่ยนะคะ ก็แค่เอามาคิดดูว่า เอ๊ะ เราควรจะต้องปรับเปลี่ยน เราควรจะต้องพัฒนาเรื่องอะไรไหม ถ้าเราดีอยู่แล้ว เขาอาจจะแบบว่า ไม่ได้แสดงความคิดเห็นอะไรที่มันสร้างสรรค์กลับมานะคะ เราก็ไม่ต้องไปฟังเขานะ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับใครนะคะ เดี๋ยวมาดูบทสรุปของความรักครั้งนี้นะคะ ด้วยไพ่ชุดนี้ดีกว่า ขอลุ้น1ใบนะคะ ดูซิว่าจะเป็นยังไง ตรงนี้ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ว้าว คุณได้ เดี๋ยวนะคะ Going forward นะคะ ความรักของคุณได้ไปต่อจริงๆ กลับมามีความหวัง มีความสดใส ไพ่สดใสมากเลยนะคะ เป็นทางออกที่สวยงามร่วมกัน ทางเดินใหม่ๆที่คุณสองคนกำลังจะเดินไปด้วยกันนะคะ เป็นทางเดินที่สดใส เต็มไปด้วยความหวังนะคะ แล้วเต็มไปด้วยพลังแห่งความรักที่สวยงามนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับความรัก สุขสมหวังกับความรักนะคะ แล้วกลับมาพบกับอาจารย์หน่อยแน่ได้ใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ